สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมวันนี้ก็พามาชมเช่นเคยครับผม หนุ่มๆครับผม หกเจ็ดเดือน สวยครับผมตัวนี้สวยเสียงสวยครับผมรับประกันเลย หางก้านแดง ไซส์เล็กครับผม มาใหม่ แต่ได้ยินเสียงแล้วครับผมก็คือยังเปรียวอยู่ ห้าหกเดือนครับผม หนุ่มๆ หางก้านแดงครับผม ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผมศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดครับผม ทาง เฟซบุ๊ก ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม สามารถพูดคุยกันได้ครับผม ก็ฝากขอบคุณครับผมเมื่อคืนนี้ก็ เอฟ ซี ทางโพนพิสัย มาถึงบ้านครับผม สามตัว ขอบคุณมากๆครับผมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเช่นเคยครับผม ฝากขอบคุณครับผมเมื่อคืน มาจนกว่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วผมเพราะว่ามาบ่อยครับผมก็ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สร้อยหางสังวานยาวครับผม สังวานก็ยาวครับผม ยาวถึงข้างหลังครับผม ง่ายๆก็คือปกหลังครับผม สังวานปกหลังสร้อยหางยาวสังวาน สร้อยหางนี่ก็คือข้างหลังครับผมด้านหลังนะ สวยๆครับผม ส่วนด้านหน้าก็ ตั้งเปิดครับผม สวย ก็ออกผสมนิดๆครับผมไม่เยอะครับผม เป็นแข้งดำครับผมสีดำเลย ส่วนปีกครับผมดูปีกครับผม จะปกอาวุธ ปกขาครับผมมาง่ายๆปกขาไว้ ปิดขาไว้ ไม่ให้ไก่ป่าเขาเห็นครับผม อ่ะขออนุญาตถอยห่างครับผมเพราะว่ายังเปรียวอยู่ครับผม เดี๋ยวให้ดูเชิญชมรับชมครับผม เดี๋ยวเขาขันให้ได้รับชม ก็พร้อมฝึกเที่ยวครับผม ต้องไปฝึกอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่า มีเยอะครับผม หลายตัวก็เลย ฝึกไม่ทันครับผม โอเคครับผม สอบถามได้ครับผม พูดคุยกันได้ครับผม คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม